ทำสมาธิ วันละนิดหน่อยก็ยังดีนะขอให้ได้ทำสมาธิให้ได้ฝึกจิต ทานมากก็ไม่เสมอด้วยการเข้าถึงสรณคมเป็นผู้เข้าถึงพระรัตนตรัยเราก็มีอยู่แล้ว แต่ก็ไม่เสมอด้วยศีล ศีลเราก็ยังไม่สมบูรณ์แต่มีพระรัตนตรัยสมบูรณ์อยู่ในจิต ก็ถือว่ามีคุณใหญ่หลวงนะเป็น หนทางโน้มไปสู่พระนิพพานด้วย เพราะพระรัตนตรัยนี่ประเสริฐสูงสุด นะมันเคยมีในครั้งพุทธกาลที่พระเจ้าทรงแสดง ให้กับเสนาอมาตย์มหาอมาตย์ของ พระเจ้าพิมพิสาร ได้อยู่รับใช้ใกล้ชิดพระเจ้าพิมพิสารอยู่นาน จนอายุชราแต่ก็ยังไม่ถึงวัยเกษียณอายุมาก ทีนี้พระเจ้าอชาตศัตรูนี่ ก็ได้สำเร็จโทษได้ฆ่าบิดาเพื่อขึ้นครองราชย์ เมื่อขึ้นครองราชย์แล้วก็เสนาอามาตย์นี้ก็เลยต้องมารับใช้พระเจ้าอชาตศัตรูต่อ เนื่องจากเป็น เสนาอามาตย์ที่มีประสบการณ์สูงมีความรู้ ในเรื่อง การจัดการจัดแจงในเรื่องของบริหารประเทศบ้านเมือง พระเจ้าชาติศัตรูยังเป็น นายกษัตริย์ใหม่ยังหนุ่มอยู่ ยังเป็นคนยังไม่มีประสบการณ์ในการบริหารบ้านเมืองแต่อยากใหญ่แค่นั้นเอง แต่เมื่ออยู่ดูแลบ้านเมืองช่วย มหากษัตริย์หนุ่ม นะ ก็รู้สึกอึดอัด ก็เลยขอลาออกลาเกษียณว่างั้นเถอะลาออกก่อนเกษียณ เมื่อลาออกลูกน้องของเสนามาตย์ นะก็ลาออกด้วยเหมือนกัน พระเจ้าอาชาติศัตรูต้องหาคนรุ่นใหม่เข้ามาบริหารประเทศช่วย เมื่ออย่างนั้นไปอยู่เมื่อลาออกแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยไปบวชเป็นฤาษี ฤาษีในเมื่อก่อนก็เคารพพญานาค เหมือนคนทุกวันนี้แหละเคารพพญานาค บูชาพญานาคก็เลย กอง ทรายขึ้นอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ แล้วก็เคารพพญานาคบูชาพญานาคอยู่อย่างนั้น แล้วก็ทางสร้างอาสม คลุมกองทรายไว้ด้วยเป็นศาลาศาลาใหญ่มันนะ แต่นานๆก็มีงูมีพญานาคขึ้นมาขดให้ บูชาจริงๆด้วยนะ พญานาคนี้ก็ติดใน ยศก็คือในโลกที่เขาเคารพ นี่พวกเราสร้างศาลพระภูมิสร้างศาลผีสร้างอะไรเนี่ย ถ้าเราไปเคารพบูชาพวกเหล่านี้ก็จะมานะเพราะว่าอะไรเขาก็ถือยศเหมือนกันอยากได้คนเคารพเหมือนกัน นาคก็มาเหมือนกัน จนกระทั่งมันเข้าข่ายพระพุทธเจ้าแต่พระพุทธเจ้าเห็นว่าจะเสด็จโปรดเลย ก็คงไม่ได้เลยให้พระโมคคัลลาไปทรมานก่อน พระโมคคัลลาก็มีความรู้สึกกลัวๆอยู่ลึกๆไม่ใช่กลัวเพราะอะไรนะ กลัวเพราะธรรมะของท่านยังไม่ละเอียดเพราะว่าท่านท่านฤทธิ์นะมีมากแต่ว่าธรรมะไม่ละเอียดละเอียดเสมอกับพระสารีบุตร จะให้พระสารีบุตรมานี่มีธรรมะละเอียดพระสารีบุตรก็ไม่มีฤทธิ์มากพอที่จะปราบนาค เพื่อปราบพยศ ให้พวกฤาษีเหล่านี้ได้เห็น ก็เลยให้พระโมคคัลลาเนี่ยมาปราบก่อนปราบพยศก่อน แต่หน้าที่ เลยพูดกับพระยันไอ้พระโมคคัลลาว่า หน้าที่เรื่องธรรมะนี่เราจะไปทีหลังแต่ท่านนะ เป็นเพียงแค่สาวกไปทำหน้าที่นี่มันก็เป็นสิ่งที่อัศจรรย์อยู่แล้ว เห็นไหม หลังจากนั้นน่ะพระโมคคัลลาก็เลยก็เลยไปไปขอพัก ฤาษีเหล่านี้ก็ถือว่านักบวชพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นนอกลัทธิเขาเขาเขาไม่เคารพเขาไม่เอา ก็เลยไล่ ไล่หนีไม่ให้พักด้วยไม่ให้อยู่ด้วยพระโมคคัลลาบอกว่านี่มันค่ำแล้วอาจารย์เล่าหนีไปไหน นักบวชกับนักบวชไม่คบกันช้างยังคบกับช้างมนุษย์ต้องคบกับมนุษย์งูก็ต้องคบกับงูนักบวชก็ต้องคบกับนักบวช ก็เลยถามว่าไหนล่ะเครื่องบริขารนักบวชของท่าน นักบวชเมื่อก่อนเขาต้องมี ไม้สีไฟ สลับสีไฟแล้วเผาไฟเพื่อบูชาเทพเจ้านักบวช คนรุ่นก่อนเขานับบูชาเทพเจ้า บูชาเทพบูชาพรหม ต้องถือ น้ำเต้า หรือถือกาน้ำ ไหนล่ะน้ำเต้ากาน้ำสำหรับหยาดน้ำ นะเพื่อเป็นสักขีพยานของท่าน นะ เพราะนั้นธรรมเนียมการหยาดน้ำมันจึงเป็นธรรมเนียมของพราหมณ์ เขาจะใส่น้ำเต้าหยาดน้ำ เมื่อทำการบูชายัญเลยแล้วก็เทน้ำเป็นสักขีพยานว่าข้าพเจ้าเนี่ยได้บูชาท่านแล้วเอาน้ำนี้เป็นสักขีพยานนะ นะ ทีนี้หลังจากนั้นก็ พระโมคคัลลาก็บอกว่างั้นก็ข้าพเจ้าขอพักอยู่นอกไม่นอกไม่มักพักกุฏิที่พระอาศัยที่พวกท่าน ให้อยู่ไม่ได้ก็ขอ เนี่ยเห็นอยู่ที่ริมสระริมน้ำแม่น้ำเนี่ยมีกองทรายอยู่กองพระเนินแล้วก็มีศาลามุงอยู่ ข้าพเจ้าขอไปพักตรงนั้นได้ไหม โอ้ยข้าพเจ้าให้ท่านไปพักตรงนั้นไม่ได้หรอก เพราะอะไร เพราะที่นั่นมีพญานาคที่มีฤทธิ์มากถ้าใครเข้าไปตรงนั้นเนี่ยเขาจะทำร้ายเอา ถ้าให้อนุญาตให้ท่านไปเท่ากับเรานี่เป็นผู้ผิดศีลชี้ให้ท่านไป แต่งั้นเราไม่ต้องให้ท่านชี้ไปนะแต่ว่าเราขอไปเองได้ไหมอันนั้นเป็นเรื่องของท่านนะ แสดงว่าเพิ่นก็พูดว่ามันเรื่องของท่าน งั้นเราขอไปพักตรงนั้น เราเตือนท่านแล้วนะว่าท่านจะเพิ่นก็ไป ไปแล้วก็ขึ้นนั่งบนกองทรายเลย ตรงที่พญานาคหวงอ่ะ นาคก็ แล้วก็แผ่เมตตาแผ่พลังบารมีของจิตออก มันไปกระทบกับนาคนาคก็ขึ้นมาป่ะนี่ โอ้มาอยู่ในที่ของเราแล้ว นะที่บูชาของเรา ก็เลยจะแสดงฤทธิ์สู้สู้กัน มันตกค่ำพอดีมืดพอดีก็แสงแสดงฤทธิ์สู้กันก็แสงวูบวาบวูบวาบ เกิดการสะเทือนเลื่อนลั่นเหมือนกับเสียงฟ้าเสียง อะไรนี่แหละ พวกนักบวชเหล่านี้ก็มองดูว่าโอ้ สมณะนั้นคงตายแน่ เราเตือนแล้ว ก็ไม่ฟังเอาพรุ่งนี้เช้าค่อยไปดูค่อยไปเก็บศพกันแล้วกัน เห็นไหม พระโมคคัลลานะก็ ทรมานนาคสู้นาคจนได้หมดจนได้ชัยชนะนาคก็เลยมาเป็นสาวก วงขนดอ้อมอ้อมอ้อมแล้วก็แผ่ หัวเป็นพังพานคุมอยู่คุมพระโมคคัลลาพระโมคคัลลาก็นั่ง พอรุ่งสาง ฤาษีนี่ กับสาวกห้าร้อยก็ ออกมา ไปดูสมณะนั้นเห็นเมื่อคืนนี้เห็นได้ยินเสียงสะเทือนเลื่อนลั่นเห็นแสงไฟวุบวุบวับวับ คงจะตาย แล้วล่ะนะถ้าตายเราก็จะ ช่วยทำศพแล้วก็โยนศพลงน้ำไปให้ปลากินซะ ว่าแล้วก็เข้ามาที่ซุ้มมาที่ซุ้มก็ทุกอย่างเรียบราบเรียบปกติไม่เหมือน สถานะของการเข็นต่อสู้กันเลยนะ นะ แต่ว่าเห็น งูพญานาคตัวที่เอตัวเองเคยเคารพนั่นแหละ วงขนดและแผ่พังพานคลุมอารักขาพระโมคคัลลานะ เกิดความอัศจรรย์ใจขึ้น โอ้สมณะนี้ช่างมีฤทธิ์มาก พญานาคที่พวกเราบูชาเนี่ย เห็นไหมพวกเราอย่าไปบูชาพญานาคนะพญานาคนี่ นะยังเคารพในพระสงฆ์นะเคารพในพระรัตนตรัย พระโมคคัลลาก็ปราบพญานาคตัวนี้พญานาคมีหลายตัวนะอันนี้อีกตัวหนึ่ง ทีนี้หลังจากนั้นก็ เมื่อขึ้นไปแล้วก็ ส่งสัญญาณให้พระพุทธเจ้าทรงทราบพระเจ้าก็เสด็จมาไป เมื่อพระเจ้าเสด็จมานี่พระโมคคัลลาเห็นพระเจ้าเสด็จมา ฤาษีเหล่านี้กำลังเคารพพระโมคคัลลาได้หลังจากนั้นที่แรกเคารพพญานาคเห็นพญานาค เป็นลูกน้องของพระโมคคัลลาก็คุกเข่าเคารพอ่าเคารพในพระโมคคัลลานะ พอพระพุทธเจ้ามาพระพระโมคคัลลานะก็ลงไปคุกเข่าเคารพพระพุทธเจ้าไป เชิญพระพุทธเจ้าขึ้นไปนั่งตรงนั้นแหละตรงทราย แล้วก็นาคก็ยังขดอยู่ พระพุทธเจ้าก็เสด็จขึ้นไป นะถ้าเป็นตาพา งูชูคอจันเทิดให้ไปนั่งตรงนั้นได้ไหม ฮะ จิตพระอรหันต์จะไม่มีสะดุ้งนะจะไม่มีสะดุ้ง ไม่มีความหวาดหวาดกลัวความหวาดบั่น พระพุทธเจ้าบอกว่า ถ้ามีคนเงื้อค้อนเข้ามาทำท่าจะประหารประหารเราเงื้อเงื้อค้อนล่ะ ให้เราทำท่ากระพริบตาเหมือนกลัว เป็นปีๆเหมือนกลัวหรือว่าเอียงตัวเอี้ยวเพื่อหวังว่าจะรักษาสรีระกายนี้ให้พ้นจากค้อนนั้น ไม่มีเลยนะเพื่อนว่าไม่มีเลยนะ ไม่มีกิริยาแห่งความรู้สึกอย่างนั้นเลย นี่ท่านตรัสไว้ในพระไตรปิฎกเราไปอ่านดูโอ้ยอัศจรรย์มาก ปกติเราต้องเอี้ยวใช่ไหมตาพา เขาเงือกค้อนใส่เอี้ยวสักหน่อยหน่อย จังสันขาแลน แม่นบอก แต่พระเจ้า ไม่สะดุ้งนะ ท่านไม่มีความความรู้สึกหวงกายเลย นะ ยึดมั่นในกายไม่มีเลยแม้สักแอะหนึ่ง การไม่ยึดมั่นนะ มัน ขนาดนั้นนะเราก็สังเกตดูในการภาวนานะสังเกตดูมีอะไรเข้ามากระทบกระเทียบหน่อยมันจะเกิดอารมณ์เกิดความรู้สึกปกป้องกายเนี่ยนั่นแหละคือความยึด พอลงมาเสร็จร้อยกับพระพุทธเจ้าก็ เห็นว่าเออสมณะ เรานึกว่าท่านเป็นผู้มีฤทธิ์มีอานุภาพมากแล้ว สมณะนี่มีฤทธิ์กว่าท่านเหรอท่านจึงลงมาสรีราบสรีระสนะสีโรราบเคารพที่แรกเราเคารพท่านเนี่ยแต่คราวนี้ท่านกลับไปเคารพสมณะนี้ที่มาทีหลังเนี่ย ไม่รู้จักพระเจ้านะ บอกว่าโอ้ท่านพูดอย่างนั้นได้ยังไงนี่เป็นพระศาสดาของเราเป็นอาจารย์ของเราเป็นครูของเราเป็นบรมศาสดา ท่านจะเอาขุนเขาสิเนรุราช มาเปรียบเทียบกับเม็ดงาไม่ได้เราประดุจเหมือนเม็ดงา สมณะนี้หรือพระพุทธเจ้าเนี่ยที่อยู่ตรงหน้านี้เปรียบประดุจเหมือนขุนเขาสิเนรุราชมาเทียบกันไม่ได้ เห็นไหม พระโมคคัลลานะ เป็นพระอรหันต์แท้ๆมีฤทธิ์มากสู้พญานาคได้ผ่านไปหยกๆยังเคารพพระพุทธเจ้ายอมศิโรราบพระพุทธเจ้าที่เป็นศาสดาและยังยกว่าตัวเองนี่ไม่ได้มีบารมีใหญ่อะไรเลยเหมือนเม็ดงาเทียบกับขุนเขาเทียบได้พอตภาพ ฮะ เม็ดงากับภูเขา
น้อย
โอ้ยเม็ดงามันหน่อยก็ดอก เนี่ยแทบจะบ่เห็นเนาะ เอาไปทิ่มไว้ในหญ้าหาบ่เห็นซ้ำ พอภูเขาเนี่ยไกลๆก็ยังเห็นแม่นบ่ นั่นเห็นบ่มันเทียบกันบ่ได้ หลังจากนั้นฤาษีทั้งห้าร้อย อ่อนยวบยาบเลยจิตอ่อนยวบยาบโห ลงเลยซีโรลาบเลยพระเจ้าจึงแสดงธรรม แสดงธรรมในบทเรื่องของการเข้าถึงสรณะ พระเจ้าว่ามนุษย์ทั้งหลายย่อมบูชาภูเขาบ้างต้นไม้บ้าง ภูเขาบ้าน หรือว่ารุกขเจดีรุกขะแปลว่าเจดีแปลว่าศาล รุกขะแปลว่าต้นไม้ศาลที่ตั้งใต้ต้นไม้เจดีหรือว่า บ้าน ที่ใต้ต้นไม้หรือว่าศาลพระภูมิ ย่อมเคารพศาลบ้างเคารพก้อนหินบ้างภูเขาบ้างเคารพพญานาคบ้างเพื่อหวัง การที่ให้ตัวเองนี่ปลอดภัย ให้ตัวเองไม่มีทุกข์ พระเจ้าเลยว่า เอตังโขสรณังเคมังนั่นไม่ใช่สรณะอันเอก เอตังสรณะมุตตมังไม่ใช่สรณะอันเป็นเอกเข้าไปถึงความพ้นจากทุกข์ โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรณังคโตใครก็ตาม มีพระพุทธเจ้า พุทธันจะด้วยจะแปลว่าด้วยธัมมันจะพระธรรมด้วย สังฆันจะพระสงฆ์ด้วยสรณังคโตเอาเป็นสรณะอันยิ่ง เนตังโขสรณังเคมังนั่นแหละเป็นสรณะอันเอกอันประเสริฐ เมื่อเขาพึ่ง หรือประพฤติตาม พระพุทธเจ้าที่สอนธรรมะของพระเจ้าที่สอนพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่นำธรรมะมาสอน เอาสิ่งนี้เป็นสรณะ ย่อมเป็นเหตุปัจจัยไปสู่ทางพ้นทุกข์ได้เห็นไหม เพราะนั้นสรณคมถือว่ากุศลสูงกว่าทาน ทานก็มีหลายระดับนะอย่างที่เคยเล่าให้ฟังแต่ทีนี้สูงกว่าทานก็คือสรณคมสูงกว่าสรณคมคือศีล สูงกว่าศีลคือสมาธินี่พวกเราถึงวันก็มานั่งสมาธิทุกวันก่อนถวายทานเสร็จเรียบร้อยก็มานั่งก็นั่งสมาธิดูลมหายใจเข้าออกทำจิตให้สงบตัดกระแสความรู้สึกนึกคิด ไม่คิดเรื่องโลกเรื่องสงสารไม่คิดเรื่องอดีตอนาคต มาจ่อลงที่ปัจจุบัน น้อมดูโลกทุกสิ่งทุกอย่างว่าเป็นของว่างของเปล่าของศูนย์ ทุกอย่างในโลกนี้จะซีโรลาบหมด จะศูนย์หมด ที่ปรากฏอยู่เพราะมันเกิดมาใหม่มันก็ยังปรากฏอยู่แต่เกิดมาใหม่หรือเกิดมาก่อน เบื้องหน้าก็คือดับเหมือนกันหมดถ้าเราน้อมจิตคิดว่าถ้าเกิดพร้อมกันมันก็ดับพร้อมกัน ทุกอย่างในโลกนี้จึงเป็นของดับทั้งหมดแต่ที่มีอยู่มันก็จะดับเหมือนกันเพราะฉะนั้นจึงมองเห็นโลกเป็นของว่างเปล่า ถ้าใครมองโลกเป็นของว่างเปล่าโดยอาศัยจิตดุลพินิจอย่างนี้จิตว่างเลยมัน จิตสงบ จิตไม่อาลัย มันจะถอดถอนอุปทาน แม้จะเล็กน้อย ก็ถือว่าเป็นอุปนิสัย การพิจารณาอย่างนี้ผู้เจ้าเรียกเป็นอุปนิสัยปัจจโยนะเป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยให้ไปสู่พระนิพพาน เพราะพระนิพพานต้องอาศัยการดุลพินิจเห็นโลกเป็นอย่างนี้เป็นของไร้สาระ ถึงแม้จิตของเรายังไม่ละกิเลสเราก็ยังมีกองกุศลอย่างอื่นที่เป็นเครื่องสืบต่อวัฏสงสาร เพราะว่าวัฏสงสารจะต้องท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดสำหรับบุคคลที่ยังมีกิเลสยังชุ่มอยู่ กิเลสมันมันน้อยมันเบาบางก็เกิดในภพชาติอีก ไม่นานไม่หลายชาติ ถ้ากิเลสมันสิ้นหมดมันก็ไม่มีภพอีก